สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Musketdeer นะครับ รายการที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติวิทยาสัตว์ป่า แล้วก็การอนุรักษ์นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของสัตว์ที่พิเศษมากๆชนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวสมันหรือว่าเนื้อสมันนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมถึงพิเศษนะครับ เพราะว่าในบรรดากวางทั้งหมด สี่สิบสาม ชนิดบนโลกนี้นะครับ สมันเป็นกวางชนิดเดียวที่สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้นะครับ แล้วก็ พบได้ที่เดียวนะครับ ก็คือที่ประเทศไทยนะครับ เรื่องราวว่าทำไมสมันเนี่ยถึงสูญพันธุ์ไปหมดสิ้น เป็นเพราะอะไรกันนั้นนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อของสมันหรือว่าเนื้อสมันนะครับ กวางที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ที่มีเขาแตกแขนงสวยงามนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยยกให้เป็นกวางที่มีเขางดงามมากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็พบได้ที่เดียวในโลกใบนี้นะครับ นั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งสมันเนี่ยได้สูญพันธุ์ไปจากโลกแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็นานมาพอสมควรแล้วนะครับ สมันเป็นกวางที่มีขนสีน้ำตาลเข้มนะครับ ท้องมีสีอ่อนกว่านะครับ ริมฝีปากล่างแล้วก็ด้านล่างหางเนี่ยเป็นสีขาวนะครับ เป็นกวางขนาดกลางๆนะครับ ความสูงจากพื้นถึงหัวไหล่นะครับ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ซึ่งจะพบได้ตามที่ราบลุ่มภาคกลางของประเทศไทยนะครับ ใกล้แม่น้ำนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือสมันตัวผู้เนี่ยจะมีเขาแตกกิ่งก้านสาขามากนะครับ กางออกไปเหมือนสุ่มนะครับ หรือว่าตะกร้าหงายนะครับ เลยทำให้สมันเนี่ยมีชื่อหนึ่งว่ากวางเขาสุ่มนะครับเคยมีบันทึกไว้ว่าเขาที่แตกแขนงมากๆนะครับ สามารถแตกแขนงได้มากถึง สามสิบสาม กิ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากนะครับ ส่วนตัวเมียนั้นนะครับ ไม่มีเขานะครับ แล้วก็คล้ายละมั่งมากนะครับ ชาวบ้านสมัยก่อนเลยคิดว่าสมันเนี่ยมีเฉพาะตัวผู้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เมื่อสมันตัวผู้เนี่ยผสมกับละมั่งเนี่ยจะให้ลูกเป็นตัวละมั่งหรือว่าตัวสมันก็ได้นะครับ สมันอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆนะครับ มีตัวผู้ตัวเต็มวัยเนี่ยอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็คือตัวเมียแล้วก็ลูกนะครับกลางวันเนี่ยตัวสมันเนี่ยมักจะนอนพักอยู่ใต้ร่มไม้หรือว่าดงหญ้าสูงนะครับ แล้วก็จะออกหากินหญ้าในเวลาเย็นจนถึงรุ่งเช้านะครับ และอาจจะมีการออกหากินผลไม้แล้วก็ยอดไม้ต่างๆนะครับ เวลาเข้าฤดูน้ำหลากนะครับ สมันเนี่ยจะหนีไปบนเนินที่น้ำท่วมไม่ถึงนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับเกาะกลางทุ่งนะครับ จึงตกเป็นเป้าของการล่าได้ง่ายนะครับสมันเนี่ยเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาตินะครับ เมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นะครับ หรือว่าปีพศ สองพันสี่ร้อยหก นะครับ เมื่อเซอร์โรเบิร์ต ซอมเบิร์กนะครับ กงสุลอังกฤษประจำกรุงเทพนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจด้านชีววิทยานะครับ ได้นำเขาสมันไปประเทศอังกฤษ สาม คู่นะครับ แล้วก็นำขึ้นถวายพระนางเจ้าวิกตอเรียนะครับ สอง คู่นะครับ พระนางเนี่ยได้ส่งให้นักสัตวศาสตร์ศึกษาดูนะครับ ปรากฏว่าเนื้อสมันเนี่ยเป็นกวางพันธุ์ใหม่ที่ไม่เหมือนกวางใดๆที่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ และได้ตั้งชื่อเนื้อสมันเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Cervus sombergi นะครับ หรือชื่อสามัญว่า Somberg's deer นะครับ หรือว่ากวางซอมเบิร์กนะครับ เพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านเซอร์โรเบิร์ตซอมเบิร์กนะครับ จากนั้นทางยุโรปเนี่ยก็ได้มีการนำตัวสมันเนี่ยจากประเทศไทยไปเลี้ยงตามสวนสัตว์ต่างๆนะครับซึ่งคาดว่าจะมีการนำออกไปอยู่เนี่ยทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวนะครับสมัยก่อนเนี่ยสมันมีอยู่อย่างเยอะแยะมากมายนะครับรวมทั้งในกรุงเทพด้วยนะครับสมันจะอยู่ตามที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับในกรุงเทพก็ทุ่งรังสิตพระโขนงสำโรงสมุทรปราการจนถึงสุโขทัยนะครับตะวันออกสุดก็ถึงนครนายกและก็ฉะเชิงเทรานะครับทางตะวันตกก็พบถึงสุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับทีนี้สาเหตุสำคัญที่ทำให้สมันเนี่ยจะต้องสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้นะครับก็คือการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับเริ่มจากสนธิสัญญาบาวริงนะครับในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปดนะครับฝรั่งชาวต่างชาตินะครับก็เริ่มที่จะเข้ามาประกอบธุรกิจในสยามประเทศนะครับเลยมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นการทำมาค้าขายระหว่างประเทศนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการขยายพื้นที่ปลูกข้าวนะครับเพื่อเป็นสินค้าส่งออกไปต่างประเทศนะครับแล้วก็นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของสมันนะครับทีนี้จะปลูกข้าวนะครับก็ต้องขุดคลองบุกเบิกขยายพื้นที่นะครับมีการเปลี่ยนที่ดินพื้นที่ชุ่มน้ำผืนใหญ่ทางตอนกลางของประเทศไทยให้เป็นที่ทำนานะครับกว่า แปดแสน ไร่นะครับซึ่งใหญ่มากนะครับการขยายพื้นที่ให้เป็นที่ทำนาเนี่ยเป็นการบุกรุกถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าครั้งใหญ่ของประเทศไทยเลยนะครับเมื่อพื้นที่ลดลงนะครับสมันเนี่ยมันก็จะหนีเข้าป่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาของสมันเนี่ยมันจะแตกแขนงแตกกิ่งก้านสาขามากนะครับมันก็จะไปเกี่ยวกับต้นไม้แล้วก็เถาวัลย์นะครับทำให้ตัวสมันเนี่ยมันติดอยู่กับที่นะครับสมัยก่อนเนี่ยพอเข้าสู่ฤดูน้ำหลากนะครับสมันเนี่ยก็จะหนีน้ำนะครับไปอยู่บนเนินที่มีพื้นที่จำกัดนะครับซึ่งก็จะถูกชาวบ้านเนี่ยล่าได้ง่ายอยู่แล้วนะครับและยิ่งที่อยู่ของสมันเนี่ยกลายเป็นทุ่งนาไปหมดเลยนะครับจะหนีเข้าป่าก็ไม่ได้นะครับยิ่งทำให้สมันเนี่ยถูกล่าหนักมากขึ้นนะครับทั้งเอาเนื้อมาบริโภคแล้วก็เอาเขาเนี่ยไปประดับตกแต่งนะครับพรานล่าสมันสมัยก่อนนะครับเขาก็จะเอาเขาสมันเนี่ยมาสวมหัวปลอมตัวเป็นสมันนะครับทำให้สมันเนี่ยมันไว้ใจนะครับนึกว่าเป็นพวกเดียวกันสมันจึงเป็นสัตว์ที่ถูกล่าได้ง่ายมากๆนะครับและเมื่อตัวสมันเนี่ยมันลดจำนวนลงเรื่อยๆนะครับทางคนต่างชาติเนี่ยก็เริ่มที่จะสนใจนำสมันเนี่ยไปเพาะพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนนะครับเลยส่งคนเนี่ยมาจับสมันจากประเทศไทยไปนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยสื่อสารไม่เข้าใจนะครับพาไปจับกวางป่าแถวโคราชแทนนะครับสมันเนี่ยเลยหมดโอกาสที่จะเพิ่มจำนวนนะครับแล้วก็คนไทยสมัยนั้นเนี่ยก็ดูไม่ค่อยจะสนใจใยดีอะไรกับการเพิ่มจำนวนของสมันอีกด้วยนะครับจะล่าให้มันหมดก็ล่าไปอะไรแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยสมันตัวสุดท้ายในธรรมชาติเนี่ยก็ถูกตำรวจคนนึงเนี่ยยิงตายเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับและต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับพระยาวินิตวนันดรนะครับรับราชการในกรมป่าไม้นะครับทราบว่ามีสมภารท่านนึงเนี่ยเลี้ยงตัวสมันตัวผู้เนี่ยไว้อยู่ในวัดมหาชัยนะครับก็รีบให้คนเนี่ยไปซื้อนะครับเพื่อนำมาเลี้ยงนะครับ แต่เคราะห์ร้ายนะครับที่ไปช้าเพียงวันเดียวนะครับเพราะว่ามีคนมอญขี้เมานะครับเดินมาพบเนื้อสมันเนี่ยยืนขวางทางอยู่นะครับสมันตัวนั้นเนี่ยเลยโดนคนขี้เมาเนี่ยตีตายนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดจบของสมันตัวสุดท้ายบนโลกนี้นะครับ แม้ว่าจะมีข่าวลือว่ายังมีสมันหลงเหลืออยู่นะครับแต่ก็พิสูจน์ไม่ได้นะครับแล้วก็ซากที่สมบูรณ์ที่สุดของสมันเพียงซากเดียวที่เก็บรักษาไว้นะครับก็เก็บไว้อยู่ที่กรุงปารีสนะครับซึ่งเป็นซากของตัวสมันที่อาศัยอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์นะครับในปี สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับและสำหรับท่านใดที่ต้องการดูเขาสมันในไทยนะครับก็มีเขาสมันที่เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจังหวัดปทุมธานีนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับปัจจุบันเนี่ยสมันก็ยังมีชื่อเป็นสัตว์ป่าสงวนตามพรบสงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่าพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับแม้สมันจะสูญพันธุ์ไปแล้วก็ตามนะครับเนื่องจากกฎหมายนั้นเนี่ยมีผลคุ้มครองไปถึงซากแล้วก็เขาของสมันด้วยนะครับเป็นการป้องกันการซื้อขายแล้วก็การครอบครองที่ผิดกฎหมายนะครับเรื่องราวของสมันนะครับแสดงให้เห็นว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับการบุกรุกถิ่นที่อยู่การล่าสัตว์แล้วก็การขาดความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์นั้นนะครับเป็นภัยร้ายแรงต่อชีวิตต่างๆในธรรมชาตินะครับและในปัจจุบันปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับแต่ความเข้าใจในเรื่องของการอนุรักษ์ที่มากขึ้นในยุคปัจจุบันนะครับก็จะทำให้ทิศทางของการอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยเป็นไปได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และหวังว่าเรื่องของสมันเนี่ยจะเป็นบทเรียนสำคัญของมนุษย์ในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติต่อไปนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติวิทยาสัตว์ป่าแล้วก็การอนุรักษ์นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแล้วก็ Facebook ของ Musketdeer ได้เลยนะครับวันนี้ทาง Channel ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ